นะครับตุมหะอมาศัพท์ แต่จริงๆแล้วนะครับอาลิงคนามนะครับไม่ใช่มีเฉพาะตุมหะอมาศัพท์นะครับมีทั้งหมดประมาณสิบห้าศัพท์นะครับในธารวิธินะครับนะ ท่านแสดงไว้สิบห้าศัพท์ด้วยกันนะครับ แต่ว่าตุมหะอมาศัพท์นะครับเป็นกลุ่มของสรรพนามนะครับสองตัวสุดท้ายนะครับท่านก็เลยมาแสดงก่อนนะครับประเภทปุรุษสรรพนามนะครับ ตุมหะนะครับเป็นบุรุษนะครับมัชฌิมบุรุษบุรุษท่ามกลางนะครับส่วนอมหาศัพท์เป็นอุตมบุรุษบุรุษสูงสุดนะครับแทนตัวเราเองนะครับ เนื่องจากว่าสองศัพท์นี้นะครับส่วนใหญ่จะใช้สูตรเดียวกันในทำตัวรูปท่านก็แสดงคู่แสดงคู่แต่ถ้าตัวไหนนะครับทำเฉพาะนะครับท่านก็แสดงเฉพาะ ท่านจะบอกบทตามมาใหม่ว่าตัวนี้ตามมาเฉพาะตุมหาศัพท์หรืออมหาศัพท์แต่ว่าถ้าสูตรไหนนะครับนะ ทำตัวรูปคู่นะครับท่านก็จะใช้ศัพท์เดิมที่ตามมานะครับคือไสพัตินังกับตุมหามะกังกับที่ตามมาไกล เริ่มก่อนขึ้นสูตรแรกคือตัวมหังสิมิจะนะครับเป็นหลักเลยนะครับ นะวันนี้ขึ้นที่ตติยาวิภัตนะครับเป็นตติยาวิภัตนะ สูตรที่ สองร้อยสามสิบแปดครับอันมันขึ้นสูตรสองร้อยสามสิบแปดนะครับนามหิตยามยาครับอันมันขึ้นสูตรใหม่เลยครับ อ่าแปดสูตรนะครับตยามยานว่าการแปลงเป็นตยาและมยาทั้งหลาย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  ตุมหำหากังแห่งตุมหะและมหาศัพท์ทั้งหลาย ตุมหากังแห่งตุมหะและมหาศัพท์ทั้งหลาย ตุมหำหากังแห่งตุมหะและมหาศัพท์ทั้งหลาย ตุมหำหากังแห่งตุมหะและมหาศัพท์ทั้งหลายสวิภัตตินังอันเป็นไปกับด้วยวิภัต สวิภัตตินังอันเป็นไปกับด้วยวิภัต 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 ผลติย่อมมี ผลติย่อมมี ผลติย่อมมีนามหิในเพราะนาวิภัต นามหิในเพราะนาวิภัตนามหิในเพราะนาวิภัต เพราะนาวิภัต เพราะนาวิภัต แรงตุมหะกับนาเป็นตยา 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 และแรงอัมหะกับนาเป็นมยา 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 อ่ะสูตรนี้เป็น อาเทสวิธิสูตรนะครับอานิมนต์ขวุติพร้อมกัน สพเพสังตุมหะอัมหาสัทธานังสวิภตินังตยามยาอิเจเตอาเทสาโหนติยถากมังนามหิวิภติมหิเอเตอาเทสาอันว่าการแปลงทั้งหลายเหล่าตยามยาอิติคือตยาและมายาตุมหะอัมหาสัทธานังแห่งตุมหะและอัมหาสัพทั้งสพเพสังทั้งตัวสวิภตินังอันเป็นไปกับด้วยวิภาตโหนติย่อมนามหิในเพราะนาวิภัตติมหิอันเป็นวิภัตยถากมังตามลำเอเตอาเทสามอันว่าการแปลงทั้งหลายเหล่านี้ตยามยาอิติคือตยาและ ตุมหะอัมหาสัทธานังแห่งตุมหะและอัมหาสัพทั้งหลายสัพเพสังทั้ง สวิภัตตินังอันเป็นไปกับด้วยวิภัตโหนติย่อมนามหิในเพราะนาวิภัตติมหิอันเป็นวิภัต ตามลำดับตยามยาสรุปานอิติอิติสามสรุปานเอเตอาเทสา วิเศษณะของอาเทสาอาเทสาสุทธกตาในโหนติโหนติอาขยานตบนกตุวะสเพสังก็ดีสวิภัตตินังก็ดีวิเศษณะของตุมหะอัมหาสถานัง สามีสัมพันธะในอาเทสายะถากมังกิริยาวิเศษณะในโหนนามหินิมิตสัตมีในโหนติวิภัตติมหิวิเศษณะของ ตยามยาสรุปานอิติอิติสามสรุปานเอเตอาเทสาเอเต อาเทสาสุทธกตาในโหนติโหนติอาขยานตบนกตุวาโจสพเพสังก็ดีสวิภัตตินังก็วิเศษณะของตุมหะอัมหาสัทธานังตุมหะอัมหาสัทธานัง กิริยาวิเศษณะในโหนตินามหินิมิตาสตมีในโหนติวิภัตติมหิ ต่อไปครับตรงตยานะครับสามารถมีรูปอย่างอื่นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะไม่แสดงที่นี่นะครับแสดงที่ต่อไปเลยนะครับสูตรนี้ก็จบขึ้นสูตรใหม่เลยครับ สูตรว่าตยาตยินังตกาโลตวัตตังวาครับ สูตรที่สองร้อยสามสิบเก้าครับนะ อ่ะแปดสูตรเลยนะครับ ตาการโรนว่าตาอักษร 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 ตาการโรนว่าตาอักษรตยาตยินัง ของตยาและตยิศัพท์ทั้งหลายตยาตยีนางของตยาและตยิศัพท์ทั้งหลายตยาตยีนางของตยาและตยิศัพท์ทั้งหลาย อาปัจจเตย่อมถึง อาปัจจเตย่อมถึง อาปัจจเตย่อมถึงตวัตตังซึ่งความเป็นแห่งตวะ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  วาบ้างวาบ้าง แปลงตะของตยาและตยิศัพท์ เป็นตวะบาง แปลงตะ ของตยาและตยิศัพท์เป็นตวะบาง แปลงตะของตยาและตยิศัพท์เป็นตวะบ้าง อ่ะสูตรนี้เป็น อาเทศที่สูตรอาวุตินิมนต์ครับ ตยาตยิอิเจเตสังตะกาโรตวัตตะมาปัจเตวาตะกาโรอันว่าตาอักษรเอเตสังสัทธานังของสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ตยาตยิอิติคือตยาและ อาปัจเตย่อมถึงตวัตตังซึ่งความเป็นแห่งตวะวา ตะกาโรอันว่าตาอักษรเอเตสังสัทธานัง สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ตยาตยิอิติคือตยาและ อาปัจเตย่อมถึงตวัตตังซึ่งความเป็นแห่งตวะวา ตากาโรสุทธกตาในอาปัจเตอาปัจเตอาขยาตบนกตุวังตยาตเยสรุปานอิติอิติสามสรุปานเอเตสังสัทธานังเอเตสัง สัทธานังสามีสัมพันธะในตกาโรตวัตตังสัมปาปุนิยกัมมะในอาปัจเตวาสาวิกปันตกาโรสุทธกตาในอาปัจเตอาปัจเตอาขยาตบนกตุวังตยาตเยสรุปานอิติอิติสามสรุปานเอเตสังสัทธานังเอเตสัง สัทธานังสามีสัมพันธะในตกาโรตวัตตังสัมปาปุนิยกัมมะใน วาสาวิกปัฏฐะตัวอย่างครับตวยานะครับกับตยาตวยาตัวนี้ท่านต้องแปลงนะครับตุมหากำนาเป็นตยาด้วยสูตรที่ผ่านมาคือสูตรว่านามเหตยมยาเสียก่อนนะครับหลังจากนั้นก็แปลงตาของตยาเป็นตวะด้วยสูตรว่าตยาตยีนางตกาโรตวะตังวา ส่วนตยาแปลงมาก็สำเร็จเลยนะครับ ส่วนมยาไม่มีนะครับมยาก็แปลงอัมหากำนาเป็นมายาด้วยสูตรที่ผ่านมาคือสูตรนามเหตตยมยานะครับ ต่อไปตุเมหิตุเมภินะครับ อเมหิอเมภิตัวนี้ก็เพราะหิพระเป็นอาเป็นเอด้วยสีสวการโรเอนะครับถ้าเป็นพิก็เป็นหิเป็น พินะครับทีนี้ก็นิมนต์ดูทำตัวรูปนะครับ อ่าตัวนี้ทำตยาก่อนนะครับนะ ทำตยามยาก่อนค่อยทำไปที่ตวยาทีหลังนะครับ สูตรสำคัญในการแปลงก็ใช้สูตรนามหิตยามยานะครับอานุมันครับบริกรรมก่อนกัน พอนาวิพานแปลนตุมหากับนามเป็นตยาด้วยนามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหากับนามเป็นตยานามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหากับนามเป็นตยา นามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหากับนามเป็นตยา นามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหากับนามเป็นตยา นามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหากรรมนาเป็นตยา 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 นามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยา นามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยา นามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็น ด้วยนามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยา นามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยา นามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็น ด้วยนามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็น ด้วยนามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นไหม นามหิตยามยามพอนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามยามพอนาวิแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามยามเพราะนาวิแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยามด้วยนามหิตยามยามเพราะนาวิแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามยามเพราะนาวิแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามยามเพราะนาวิแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามยามเพราะนาวิแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามยามเพราะนาวิแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามยามเพราะนาวิแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามยามเพราะนาวิแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยามด้วยนามหิตยามยามเพราะนาวิพาน ด้วยนามหิตยามยามเพราะนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยามนามหิตยามยามเพราะนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยามนามหิตยามยามเพราะนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยามนามหิตยามยามเพราะนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยามนามหิตยามยามเพราะนาวิพานตุมหกรรมนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามยามเพราะนาวิแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยาด้วยนามหิตยาม เพราะนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็น ด้วยนามหิตยามยามเพราะนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยา นามหิตยามยาตยาสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงนานตติยาวิพานการเนตติยามเพราะนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยา นามหิตยามยาสำเร็จรูปเป็นตยามแปลว่าด้วยท่านโดย อันท่านตามท่านเพราะท่านมีด้วยทั้งท่านตยาสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงนานตติยาวิพานการเนตติยามเพราะนาวิพานแปลนตุมหกรรมนาเป็นตยา นามหิตยามยาสำเร็จรูปเป็นตยามแปลว่า ท่านโดยท่านอันท่านตามท่านเพราะท่านมีด้วยทั้งท่านตยาสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงนานตติยาวิพานการเนตติยามเพราะนาวิพานแปลนตุมหากรรมนาเป็นตยา นามหิตยามยาสำเร็จรูปเป็นตยามแปลว่า อันท่านตามท่านเพราะท่านมีท่านด้วยทั้งแปลงตาของตยาเป็นตะวาด้วยตยาตยีนันตการโรตวะตังแปลงตาของตยาเป็นตะวามด้วยตยาตยีนันตการโรตวะตังแปลงตาของตยาเป็นตะวามด้วยตยาตยีนันตการโรตวะตังแปลงตาของตยาเป็นตะวามด้วยตยาตยีนันตการโรตวะตังแปลงตาของตยาเป็นตะวามด้วยตยาตยีนันตการโรตวะตังแปลงตาของตยาเป็นตะวามด้วยตยาตยีนันตการโรตวะตังแปลงตาของตยาเป็นตะวามด้วยตยาตยีนันตการโรตวะตังวามแปลงตาของตยาเป็นตะวาม
ด้วยตยาตยีนันตกโรตวตังวา
แปลงตาของตยาเป็นตะวานด้วยตยาตยีนันตการโรตวะตังวามแปลงตาของตยาเป็นตะวานด้วยตยาตยีนันตการโรตวะตังแปลงตาของตยาเป็นตะวามด้วยตยาตยีนันตการโรตวะตังแปลงตาของตยาเป็นตะวามด้วยตยาตยีนันตการโรตวะตังวามแปลงตาของตยาเป็นตะ ด้วยตยาตยีนังตกาโรตวตังวามแปนตะของตยาเป็นตะวามตยาตยีนังตกาโรตวตังวามแปนตะของตยาเป็นตะวามตยาตยีนังตกาโรตวตังวามแปนตะของตยาเป็นตะวามตยาตยีนังตกาโรตวตังตวยาสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยาพอนาวิแปนตุมหากำนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามยาแปนตะของตยาเป็นตะวาตยาตยีนันตกาโรตวตังวาสำเร็จรูปเป็นตวยามแปลว่าด้วยท่านโดยท่านอัน มีท่านด้วยทั้งท่านตวยาสำเดิมคือไต ล้างตุมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยามพอนาวิพานแปลนตุมหากำนาเป็นตยามนามหิตยามยาแปลงตาของตายาเป็นตาวามด้วยตายาตายีนันตการโรตวตังสำเร็จรูปเป็นตาวายามแปลว่าด้วยท่านโดยอันท่านตามท่านเพราะท่านมีด้วยทั้งท่านตาวายาสำเดิมคือ ล้างตุมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยามนาวิพานแปลงตุมหากำนามเป็นตายาด้วยนามหิตยามะ แปลงตาของตายาเป็นตาวามด้วยตายาตายีนันตการโรตวตังสำเร็จรูปเป็นตาวายาแปลว่าด้วยท่านโดยอันท่านตามท่านเพราะท่านมีด้วยทั้งท่านตาวายาสำเดิมคือ ล้างตุมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยาพอนาวิพานตุมหากำนาเป็นตายาด้วยนามหิตยามายาตาของตายาเป็นตาวามด้วยตายาตายินันตการโรตวตังวาสำเร็จรูปเป็น แปลว่าด้วยท่านโดยท่านอันท่านตามท่านเพราะมีท่านด้วยทั้งท่านตวยาสำเดิมคือตุมหาตุมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยาพอนาวิพานตุมหากำนาเป็นตายาด้วย เพราะ แปลนตาของตายาเป็นตาวามด้วยตายาตายีนันตการโรตวตังวาสำเร็จรูปเป็น แปลว่าด้วยท่านโดยท่านอันท่านตามท่านเพราะมีท่านด้วยทั้งท่านตวยาสำเดิมคือตุมหาตุมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยาพอนาวิแปลนตุมหากำนามเป็นตายาด้วยนามหิตยามะแปลนตาของตายาเป็นตาวามด้วยตายาตายีนันตการโรตวตังสำเร็จรูปเป็นตาวายามแปลว่าด้วยท่านโดยอันท่านตามท่านเพราะท่านมีด้วยทั้งท่านตาวายาสำเดิมคือ หลังตุมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยามพอนาวิพานตุมหากำนามเป็นตายาด้วยนามหิตยามายาแปลนตาของตายาเป็นตาวามตายาตายีนันตการโรตวตังวาสำเร็จรูปเป็น แปลว่าด้วยท่านโดยท่านอันท่านตามท่านเพราะท่านมี
ท่านด้วยทั้งท่าน
ต่อไปรูปหนึ่งคือมายาครับอนุมนต์เลย มายาสามเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยาพรนาวิแปลงอัมหากรรมนามเป็นมายาด้วยนามหิ สำเร็จรูปเป็นมายาแปลว่าด้วย ด้วยข้าพเจ้าโดยข้าพเจ้าอันข้าพเจ้าข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้ามีข้าพเจ้าด้วยทั้ง มายาสามเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงนานตติยาวิพาน
ด้วยการเนตยาก็นาวิภา
แปลงอัมหากรรมนามเป็นมายาด้วยนามหิ สำเร็จรูปเป็นมายาแปลว่าด้วยข้าพเจ้าโดยข้าพเจ้าอันข้าพเจ้าข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้ามีข้าพเจ้าด้วยทั้งข้าพ
เจ้ามายา
สามเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยาพรนาวิแปลงอัมหากรรมนามเป็นมายาด้วยนามหิตยามายาสำเร็จรูปเป็น แปลว่าด้วยข้าพเจ้าโดยข้าพเจ้าข้าพเจ้าตามข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้า ข้าพเจ้าด้วยทั้งข้าพเจ้ามายาสำเดิมคืออัมหา อัมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยาพรนาวิพานอัมหากรรมนามเป็นมายาด้วยนามหิตยามายาสำเร็จรูปเป็นมายา ด้วยข้าพเจ้าโดยข้าพเจ้าอันข้าพเจ้าตามข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้ามี
ข้าพเจ้าด้วยทั้ง
ข้าพเจ้า สำเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยาพรนาวิพานอัมหากรรมนามเป็นมายาด้วยนามหิตยามายาสำเร็จรูปเป็น แปลว่าด้วยข้าพเจ้าโดยข้าพเจ้าอันข้าพเจ้าข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้ามีข้าพเจ้าด้วยทั้ง
ข้าพเจ้ามายา
สำเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยาพรนาวิพานอัมหากรรมนามเป็นมายาด้วย
นามหิตยามายา
สำเร็จรูปเป็นมายาแปลว่าด้วยข้าพเจ้าโดยข้าพเจ้าข้าพเจ้าตามข้าพเจ้าข้าพเจ้ามีข้าพเจ้าด้วยทั้งข้าพเจ้ามายาสำเดิมคืออัมหา อัมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยาพรนาวิแปลงอัมหากรรมนามเป็นมายาด้วยนามหิตยามายาสำเร็จรูปเป็น
มายาแปลว่าด้วย
ข้าพเจ้าโดยข้าพเจ้าอันข้าพเจ้าตามข้าพเจ้าเพราะ มีข้าพเจ้าด้วยทั้งข้าพเจ้า สามเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยาพอนาวิแปลงอัมหากรรมนามเป็นมายาด้วยนามหิตยามายาสำเร็จรูปเป็น แปลว่าด้วยข้าพเจ้าโดยข้าพเจ้าข้าพเจ้าตามข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าข้าพเจ้าด้วยทั้งข้าพเจ้า สามเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยา นาวิพานแปลงอัมหากรรมนามเป็นมายาด้วย
นามหิตยามยาสำเร็จรูปเป็นมายา
แปลว่าด้วยข้าพเจ้าโดยข้าพเจ้าอันข้าพเจ้าตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีข้าพเจ้าด้วยทั้งข้าพเจ้า สามเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยา นาวิพานแปลง
อมหากรรมนาเป็นมายา
ด้วยนามหิตยามายาสำเร็จรูปเป็น แปลว่าด้วยข้าพเจ้าโดยข้าพเจ้าข้าพเจ้าตามข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้ามีข้าพเจ้า ทั้งข้าพเจ้า สามเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยาเพราะนาวิพานอัมหากรรมนามเป็นมายาด้วย
นามหิตยามายา
สำเร็จรูปเป็นมายาแปลว่าด้วยข้าพเจ้าโดยข้าพเจ้าอันข้าพเจ้าตามข้าพเจ้าข้าพเจ้ามีข้าพเจ้าด้วยทั้งข้าพเจ้า ต่อไปครับตุเมหิอเมหินะครับตัวนี้ก็พอหิพาเป็นอาเป็น อ่าครับบริกรรมแถวนี้นะครับ พอหิวิพานแปลงอาเป็นเอมด้วยสุหิสวกาโลเอมพอหิวิพานแปลงอาเป็นเอมสุหิสวกาโลเอมพอหิวิพานแปลงอาเป็นเอมสุหิสวกาโลเอมพอหิวิพานแปลงอาเป็นเอมด้วยสุหิสวกาโลพอหิวิพานแปลงอาเป็นเอมด้วยสุหิสวกาโลพอหิวิพานแปลงอาเป็นเอมด้วยสุหิสวกาโลเอมพอหิวิแปลงอาเป็นเอมด้วยสุหิสวกาโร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 เอมพอหิวิพานแปลงอาเป็นเอม
ด้วยสุหิสวกาโรเอ
พอหิวิพานแปลงอาเป็นเอมด้วยสุหิสวกาโรเอมพอหิวิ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 แปลงอาเป็นเอมด้วยสุหิสวกาโรเอมต่อไปเป็นหินพิ หลังจากลิงทั้งปวงแปลงอีเป็นพีนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมหิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นพีมด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมหิวาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงอีเป็นพีม
ด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมิวา
หลังจากลิงทั้งปวงแปลงอีเป็นพีนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมหิวาหลังจาก
ลิงทั้งปวง
แปลงอีเป็นพีนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมหิวาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงอีเป็นด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมหิวาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงอีเป็นด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมหิวาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงอีเป็นด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมหิวาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงอีเป็นด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมหิวาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงอีเป็นด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมหิวาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงอีเป็นด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมหิวาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงอีเป็นพี
ด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมิวา
หลังจากลิงทั้งปวงแปลงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาหลังจากลิงทั้งปวงอีเป็นเพนด้วยสมัยอิสมิงนางมหาพิมิวาก็สำเร็จรูปเป็นตุเมหิตุเมภิตุอเมหิอเม นะครับสูตยาตีนันตการโรตตังวาก็จบนะครับ